มีการปักหมุด 5 ตลาดกลางคืนเชียงใหม่ แล้วก็ถนนคนเดินด้วยนะครับน่าเที่ยว ใครที่มาเชียงใหม่หรือท่านที่อยู่เชียงใหม่ ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนไปที่นี่ครับหลายท่านเคยไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ไปนานแล้วด้วยหลายท่านไปเป็นประจำเพราะมันสนุกมันน่าเที่ยวจริงๆนะครับมาเชียงใหม่ทั้งทีหรือท่านที่อยู่เชียงใหม่ทั้งที กลางคืนชิลๆครับ เช็คอินที่ไหนดีนี่ตามผมมาเลยเดี๋ยวพาไปนะฮะ คลองแม่ข่าครับอันนี้ผมก็เคยไปแล้วเขาทำน่ารักดีนะ ทำน่ารักดี เช็คอินบรรยากาศดีๆที่ คลองแม่ข่าครับอันนี้ถือว่าเป็นเส้นทางน้ำโบราณของจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากที่มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ ที่นี่ก็กลายเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่ ห้ามพลาด นะครับนอกจากที่คุณจะมาถ่ายรูปสวยๆแล้วนะครับที่นี่ยังมี ร้านค้าจากคนในชุมชนนะครับร้านของกินสตรีทฟู้ด ร้านขายของที่ระลึกต่างๆนะครับก็แวะมาชิลๆกันได้เลย ถ้าพูดถึงคลองแม่ข่า ใน สมัยก่อนเนี่ยโอ้โห ผม โตมาในจังหวัดเชียงใหม่นะพอพูดถึงคลองแม่ข่านึกภาพออกเลยมันคือคลองแบบ เป็นน้ำเน่าอะเอาตรงๆโอ้โหกลิ่นนี่มันสุดๆนะครับเดี๋ยวนี้ท่านลองไปดูที่ ถนนคนเดินแม่ข่า สวย น้ำสะอาดและโอ้โหแบบ ไม่น่าเชื่อว่าจะทำมาอย่างนี้ได้ นะ อย่างที่สองนะของแม่ข่าที่เขาบอกเหมือนได้ feel ไปญี่ปุ่นนะมีคนมาคอมเมนต์ feel เหมือนญี่ปุ่นเลยนะครับ ถนนคนเดินวัวลายครับ อันนี้ก็จัดทุกวันเสาร์ นะครับ ถนนเหมือนถนนคนเดินประจำเชียงใหม่ก็เหมือนถนนคนเดินที่ท่าแพแต่ว่ามี สินค้าท้องถิ่น มากมายมารวมตัวกันอยู่นะครับกระเป๋าเครื่องประดับเครื่องเงิน เครื่องสานต่างๆในราคากันเองสินค้าแฮนด์เมดงานฝีมือ มากมายนะฮะเป็นถนนคนเดินที่ <coughs> ขอไปเต็มไปด้วยกลิ่นอายของเชียงใหม่มากๆสายกินไม่ต้องห่วงถ้าไปที่นี่นะ กินก็ถ้าเป็นคำเมืองก็กินเตียวกินไปสู้ตางอ่ะคือมีสตรีทฟู้ด เติมได้ตลอดงั้นกินอันนี้หมดเอาไปหยุดหมดไปจบที่ร้านไหนก็ซื้อร้านนั้นต่อนะสนุกมาก นักท่องเที่ยวชอบนะครับ ถนนคนเดินท่าแพนะพูดถึงโบราณก็ต้องพูดถึงที่นี่อันนี้เป็นคืนวันอาทิตย์ เมื่อกี้คืนวันเสาร์ ปักหมุดที่นี่เลยฮะถนนคนเดินท่าแพนะครับคึกคักมากๆ ตลอดเส้นทางก็ร้านค้ามากมายอาหารเพียบนะฮะไม่ว่าจะเป็น อาหารพื้นเมืองนะครับร้านอาหารอร่อยๆอื่นๆก็แน่นอนว่าร้านเสื้อผ้าแฟชั่น สินค้าพื้นเมือง ร้านขายของที่ระลึกเท่ๆนะครับ ไม่ซ้ำใครก็หาซื้อได้ที่นี่ ใครที่มาเที่ยวที่เชียงใหม่ต้องไม่พลาดมาเจอกันในคืนวันอาทิตย์นะครับถนนคนเดินท่าแพ วันนิมมาน อันนี้มาใหม่แต่มาแรงจริงๆนะฮะวันนิมมานนั้นมันคล้ายๆกับ community mall นะครับในย่านนิมมานเหมิน กลางวันก็มีอะไรเยอะแยะให้ทำเดินถ่ายรูปชิวๆก็ได้เพราะว่า สถาปัตยกรรมเขาสร้างขึ้นมาให้ถ่ายรูปจริงๆร้านอร่อยๆก็เยอะนะครับ แต่ตอนกลางคืนครับโอ้โหที่นี่ก็คือ เป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยมีอีเวนต์มีตลาดนัดกลางคืนอยู่เสมอๆเลยนะครับ ในทีมต่างๆก็แน่นอนว่าร้านรวงที่มาออกร้านนี้ก็มักจะเป็นสินค้าเก๋ๆชิคๆเนี่ยของดีของเด็ดของเชียงใหม่รวมถึง อาหารอร่อยๆนะครับลำขนาดมากมายใครที่มาเดินเที่ยวนิมมานเนี่ย ต้องแวะมาที่นี่ อีกที่หนึ่ง ลืมไม่ได้และก็หลายท่านลืมไปแล้วว่าเคยมีหลายท่านก็มีความรู้สึกว่า ปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เขากลับมาฟื้นอีกแล้วนะครับผมกำลังพูดถึงเชียงใหม่ไนท์บาซ่า แหล่งรวมความบันเทิงร้านค้าโรงแรมและร้านอาหารมากมาย ให้เราได้ไปสัมผัสบรรยากาศชิลๆที่เชียงใหม่ไนท์บาซ่านะครับสายเที่ยวสายกินเพลินสุดๆช็อปกันจุใจนะครับหาร้านนั่งกินดื่มสบายๆใครที่หาพิกัดชิลๆบรรยากาศดีๆนั่งฟังเพลงเพลินๆ ก็เดินซื้อของด้วยหาร้านนั่งยาวๆที่นี่ตอบโจทย์คนนอนดึกสุดๆไนท์บาซ่ากลับมาคึกคักอีกครั้งแล้วครับคุณผู้ฟัง พูดถึงไนท์บาซ่า เจาะลึกเรื่องนี้กันสักนิดนึงไหนๆก็คุยแล้วเพราะว่าผมรู้สึกผูกพันกับไนท์บาซ่ามาตั้งแต่เป็นเด็กนะฮะ ไนท์บาซ่ามี เรื่องราวที่เป็นถือว่าเป็นประวัติหรือว่าเป็นที่มาของไนท์บาซ่าด้วยนะครับ8เรื่องที่คนเชียงใหม่จะต้องรู้ หรือว่าคนที่จะมาเที่ยวเชียงใหม่ต้องรู้ ไนท์บาซ่าเรื่องที่1เกิดจากแนวคิดของพ่อค้าคนจีนในจังหวัดเชียงใหม่ ในนามของมูลนิธิสามัคคีการกุศลครับ ที่ต้องการให้มีพื้นที่สำหรับการตั้งขายสินค้าจำพวกหัตถศิลปะเครื่องจักสาน ผ้าและก็เครื่องประดับพื้นเมืองฝีมือของชาวเชียงใหม่ เขาเริ่มจัดเป็นครั้งแรกที่สนามบอลของโรงเรียนช่องฟ้าโดยมีกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มลูกค้าหลักเป็นชาวต่างชาติ เพราะเขาเห็นว่าในยุคนั้นน่ะ ชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวตะวันตกบ้านเราก็เรียกฝรั่งนะนิยมซื้องานจากพวกหัตถศิลป์ของเชียงใหม่กลับไปเป็นที่ระลึก เรื่องที่2ครับ สองฝั่งถนนของไนท์บาซ่าเริ่มตั้งแต่บริเวณหัวถนนเจริญประเทศ ไปจนถึงถนนช้างคลาน หัวถนนเจริญประเทศก็วัดอุปคุตถนนช้างคลานก็คือ แยกลงภาพยนตร์แสงตะวัน นะมีทางแยกออกไปทางถนนศรีดอนชัยแต่สำหรับที่นี่จะมีจุดใหญ่ๆ3จุดคือกาแล ตลาดอนุสารและก็ไนท์บาซ่าฝั่งโรงแรมครับแต่ละจุดนั้นก็มีวัตถุประสงค์ต่างกันนะครับอย่างเช่น ตลาดอนุสารก็จะเป็นศูนย์รวมอาหารหลากรส ช่วงแรกก็จะเป็นศูนย์รวมของร้านค้าร้านอาหารจำพวกซีฟู้ดอาหารทะเลนะครับที่มีราคาค่อนข้างสูงต่อมาก็ปรับเปลี่ยน เป็นอาหารนานาชาติ สำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็คนไทยที่มาเดินเลือกซื้อสินค้าที่นี่ผมติดใจอยู่2เจ้าที่ผมเคยรับประทานอาหารในตลาดอนุสารณ์นะครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าเพราะไม่ได้ไปเยี่ยมเยือนนั้นแล้วก็คือ ราดหน้าร้านหมอโอชาราดหน้าทะเลเด็ดมาก แล้วก็ ต้มยำหัวปลา นะครับผมจำชื่อไม่ได้ว่าชื่อร้านไหนต้มยำหัวปลาแล้วก็มีอีกที่หนึ่งอีกอย่างหนึ่งขนมอันนี้เขาย้ายออกมาแล้วก็ยังอุดหนุนกันอยู่ทับทิมกรอบเจ๊อ้วน นะครับ อร่อยมาก คนที่อยากดื่มหรืออยากหาที่ดื่มมองหาบรรยากาศแล้วก็ผู้คนท่ามกลางแสงสีของไนท์บาซ่ายามค่ำคืนก็จะเป็นที่กาแล เป็นลานเบียร์เป็นมุมดื่มเป็นที่นั่งคุยนั่งพักนั่งจิบอะไรต่อมีอะไรให้เพลินๆกันได้นะครับ เรื่องที่3ไนท์บาซ่าเป็นพื้นที่ค้าขายของคน3กลุ่มนะครับคือคนไทยคนจีนและก็มุสลิมเพราะว่าในซอยถนนเจริญประเทศนั้นจะมีมัสยิดตั้งอยู่กลางซอยเป็นชุมชนขนาดใหญ่ของชาวมุสลิมในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งในซอยนั้นก็ยังเป็นศูนย์รวมของ อาหารฮาลาลนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวชาวมุสลิมและก็ชาวอาหรับที่มาเที่ยวเชียงใหม่ ถ้าเป็นเย็นวันศุกร์นอกจากอาหารแล้วยังมีสินค้าจากพวกเครื่องเทศหรือว่าเครื่องหอมจากอาหรับมาวางจำหน่ายให้พี่น้องมุสลิมได้เลือกซื้อกันตามอัธยาศัยด้วยนะครับ เรื่องที่ 4 สินค้าที่ไนท์บาซ่าจะถูกปรับเปลี่ยนจากงานหัตถศิลป์มาเป็นสินค้าจากพวกของก๊อปเกรด A ในเวลาต่อมานะครับเพราะว่าลูกค้าในระยะหลังนั้น ไม่ใช่ลูกค้าชาวตะวันตกแต่เป็นลูกค้าชาวจีนและคนไทยที่มาเที่ยวเชียงใหม่ เพราะว่าหลังจากที่พ่อค้าชาวจีนยุติการบริหารก็มี หน่วยงานอีกหลายส่วนเลยนะครับเข้ามาดูแลนะครับจากการแบ่งล็อกในช่วงแรกก็เปลี่ยนเป็นการ เช่าพื้นที่แบบถาวรคือไม่ใช่สินค้าเล่ขายเหมือนตอนต้นๆแล้วนะครับแต่สินค้าที่ระลึกก็ยังมีให้เห็นอยู่มากมายนะครับก็เป็นของที่ระลึกที่ถูกผลิตมาจากโรงงานมากกว่างานหัตถศิลป์หรือว่าแฮนด์เมด นะครับ เหมือนยุคเริ่มต้น ทางเข้าออกของไนท์บาซ่านะครับเรื่องที่ 5 ฝั่งกาแลจะมีประตูเล็ก ให้เดินเข้าออกระหว่างแผงค้าขายนะมีกิมมิคตรงป้ายประตูเขียนว่าประตูแมว เพราะว่าแต่เดิมเนี่ย เป็นจุด จำหน่ายสินค้าของชาวเขาให้กับนักท่องเที่ยวนะโดยเฉพาะทั้งจำพวกผ้าทอลายหมวกแล้วก็ของที่ระลึกอื่นๆด้วยนะครับ เรื่องที่ 6 ที่คนเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวต้องรู้รองเท้าผ้าใบและสินค้าจำพวกกระเป๋าและเสื้อยืด เป็นของกรอบจากแบรนด์ดังเป็นหลัก ซึ่งไม่ได้มีไว้เพื่อขายลูกค้าต่างชาตินะครับแต่ยังเป็นที่นิยมสำหรับลูกค้าคนไทยด้วยนะครับราคาไม่สูงมากอย่างที่คิด เป็นสินค้าประเภทซื้อแล้วใช้ได้ตามวาระ รวมถึงสินค้านำเข้าจากจีนประเภทบุหรี่ไฟฟ้านะครับมีดสปริงไฟแช็กแก๊สเสื้อยืดสกรีนโลโก้แบรนด์ดังในราคาเริ่มต้นที่ ไม่กี่ร้อยบาท 7 ชื่อไนท์บาซ่า มีความหมายตรงตัวเลยครับว่าเป็นตลาดขายของกลางคืน แต่หลายคนคงคิดว่าเอ๊ะทำไม ใช้ชื่อไนท์ไม่ใช้ชื่อไนท์พลาซ่า นั่นเพราะว่าบาซ่ามีความหมายว่าเป็นตลาดจำหน่ายสินค้า เป็นคนละความหมายกับคำว่าพลาซ่าครับ นะฮะ และเรื่องที่ 8 ที่จอดรถในไนท์บาซ่า หลายท่านบอกอยากไปแต่ว่าโอ้โหรถมันเยอะ ที่จอดรถอยู่ไหนก็ไม่รู้จอดยากจอดข้างทางก็ไม่ได้นะครับพี่ๆจราจรก็บอกว่า จราจรติดขัด นะครับจริงๆแล้วไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดครับเพราะว่ามีบริการที่จอดรถ อยู่หลายจุดทั้งฝั่งพลาซ่าและก็ฝั่งกาแลหรือว่า ถ้าตรงมาจนถึงสุดถนนเนี่ยก็ยังมี พื้นที่ ให้บริการจอดรถฟรีอยู่ในโรงเรียนและก็วัดศรีดอนชัยด้วยนะครับ นะอันนี้เป็น เรื่องราวของไนท์บาซ่า8เรื่องที่ คนเชียงใหม่ก็หลายท่านก็คงรู้อยู่แล้วแหละนะครับไปบ่อยไปตั้งแต่เด็กแต่หลายท่านก็ยังไม่ทราบหมด อีกจุดหนึ่งครับ ห้องน้ำ <laughs> แต่เดิมนั้นที่นี่จะมีเพียงห้องน้ำที่แล้วก็ป้อมยามตรงหัวถนนเป็นกองอำนวยการนะครับสำหรับติดต่อพื้นที่หรือว่าช่วยเหลือนักท่องเที่ยวแต่ตอนนี้เรื่องของความปลอดภัยเป็นหน้าที่ของ เจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วนะครับที่คอยดูแลอยู่ตามจุดบนถนนแล้วก็ ยังมีหน่วยงานที่คอยดูแลพื้นที่คอยให้บริการอยู่ตลอดนะครับนี่เป็นเรื่องราวของ ไนท์บาซ่านะไม่ใช่พลาซ่านะตลาดนัดกลางคืนที่ ห่างหายไปนานแล้วก็ช่วงที่โควิด โอ้โหแบบเงียบ มืดไปเป็นถนนที่มืดทั้งสายจน เราเห็นแล้วเราใจหายว่าที่นี่คือเมื่อก่อนมันเป็นย่านแบบ คึกคักมากเหมือนนิมมานตอนนี้อะเมื่อก่อนนะ แต่ตอนนี้ถ้าเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวบันเทิงเนี่ยในบาซ่าจะไม่ตอบโจทย์ละต้องทุกคนก็จะมุ่งไปที่นิมมานหมดแต่ว่าการซื้อของดีราคาถูก นะฮะแล้วก็ยังมีกลิ่นอายของตลาดนัดกลางคืนอยู่แล้วก็มีค่อนข้างจะครบที่นี่นะครับทั้งโรงแรมที่พักเครื่องดื่มอาหารการกินสถานที่เดินท่องเที่ยวชิลๆกับซื้อของราคาไม่แพง ในบาซ่านั้นยังตอบโจทย์ ให้กับนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและก็คนต่างชาติอยู่เอาละครับขอบคุณคุณผู้ฟังที่อยู่ด้วยกันไปจนถึงเวลานี้นะครับ Chiang Mai Variety Talk เราอยู่ด้วยกันวันจันทร์ถึงศุกร์ 20:10 น.ถึง 3 ทุ่ม ผมจะพัก2วันนะครับก็คือ 24-25 เราเจอกันวันจันทร์ที่ 26 เลย ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้สนับสนุนรายการ พบกันใหม่วันจันทร์ที่ 26 ครับสวัสดีครับ